รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
คุณเอกพันธ์ครับเคสวันนี้นะผมดูเบื้องต้นแล้วเนี่ยอ่านไปอ่านมารู้ว่า ผมขอพูดนิยามสั้นๆเลยครับเอาแบบทันสมัยที่สุด
อืม
แม่รับจบ คือว่า ลูกที่พิการเนี่ยไม่มีใครดูแล
อืม
แม่ก็ต้องเอามาดูแลหลานที่ไม่มีใครดูแลไม่มีใครเลี้ยง
อืม
ก็ต้องเอามาดูแลอีก
อันนี้ไม่ถูกต้อง
ใช่แต่คนนี้ผมเป็นห่วงว่าอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ย
เออทำไม
และอนาคตของเด็กๆเนี่ยจะเป็นยังไง
สิ่งที่คุณวินพูดนี่น่าสนใจนะครับ
ครับ
วันนี้เราจึงเดินทางมาที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ เพื่อจะให้กำลังใจ คุณแม่หรือคุณย่าท่านนี้ครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ไปคุณเอกพันธ์ด้านนี้เลย
ชีวิตของคุณละอองในวัยเจ็ดสิบกว่าด้วยสภาพร่างกายที่โรยลา หลายคนคงคิดว่าเธอสมควรจะได้พักได้รับการดูแลจากลูกหลาน แต่ความเป็นจริงเธอแทบไม่มีเวลาพักเพราะต้องดูแลลูกชายที่พิการและหลานที่กำพร้าอีกหนึ่งคน
ก่อนเนี่ยที่เขา ที่ยังเขายังดีๆอยู่อ่ะเขาก็ไปอยู่ทางญาติพ่อเขาแล้วพอประสบอุบัติเหตุแล้วก็ทางนู้นเขาบอกไม่มีคนดูแลเขาก็เอามาให้แล้วแม่ก็ต้องรับอ่ะเพราะเป็นลูกเนาะแม่ก็ต้องรับเพราะว่าจะทำไงได้เพราะก็ต้องดูแลกันไปตรงนู้นนะคะส่วนของหลานก็คือว่าพ่อเขาเสียแล้วก็แม่เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ แล้วก็เขาก็ไม่ได้ส่งเสียลูกเพราะว่าเขามีลูกใหม่ทางนู้นเขาก็ต้องไปดูแลลูกใหม่ทางนู้น แล้วก็เขาก็เอาหลานเนี่ยมาให้
ถึงวันนี้คุณละอองเลี้ยงหลานมานานกว่าหกปีแล้วด้วยอายุอานามที่มากขึ้นทำให้ออกไปทำงานรับจ้างเก็บผักไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเหลือเพียงเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการของลูกชายเท่านั้นที่เลี้ยงสามชีวิตในบ้าน
ทุกวันนี้ฉันก็ไม่ได้ห่วงตัวเองอะห่วงหลานและห่วงคนพิการเนี่ยนะว่า ต่อไปอะถ้ายาไม่อยู่แล้วอะใครจะเลี้ยงดู
ก่อนที่ความหวังของครอบครัวนี้จะหมดไป ช่วงหน้าเราจะเดินทางเพื่อไปตามหาครอบครัวของคุณละออง ไปร่วมให้กำลังใจและต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของเธอกันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำลังเดินทางลงพื้นที่อำเภอบ้านบึงเพื่อตามหาบ้านของคุณละอองในวัยเจ็ดสิบกว่าแต่ยังคงต้องดูแลลูกชายที่พิการติดเตียงและหลานสาว ซึ่งเธอกังวลว่าถ้าวันหนึ่งเธอไม่อยู่แล้วใครจะดูแลสองคนนี้
หลังไหน เนี่ยเดินไป คุณย่าละออง
ค่ะ
อ้าวโถอยู่นี่
<laughs>
อ้าวนี่หน้าบ้านเลยเหรอ
อ๋อ คุณบิน คุณบินกับคุณอะไร คุณ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนหยุดก่อนหยุดน้ำก่อนปิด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 
จ้ะๆจ้ะ <chuckles> ตัวจริงหล่อมาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
<chuckles> เคยเห็นแต่ในทีวีค่ะ
ปิดน้ำยัง
อ๋อ
ปิดแล้วค่ะ
อ๋ออ๋ออยู่นี่เองเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตสวัสดีครับ
จ้ะอยู่นี่ค่ะ ไม่รู้ค่ะ พูดไม่ได้
เขาได้ยินเราไหม
ได้ยินแต่เขาไม่รู้เรื่องหรอก
นี่คือเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
จ้ะ ใช่แล้วก็
เอาแล้วเกิดอุบัติเหตุกี่ปีแล้วเนี่ย
สิบกว่าปี
นี่คือสภาพความเป็นอยู่ที่น่าสงสารของคุณละออง เดี๋ยวไปย้อนฟังว่าชีวิตของเธอมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร และหาทางช่วยเหลือชีวิตของครอบครัวเธอกันครับ
ก่อนหน้านี้ทำไมลูกชายเนี่ย ตอนนั้นแยกมาอยู่ฝั่งคุณพ่อเขาล่ะเพราะอะไร
เพราะว่าพ่อเขาเสีย ฉันก็ทำศพอะไร ทำศพของเขาเสร็จแล้วอะแล้วก็ฉันก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้านตัวเองบ้านบ้านบ้านพ่อบ้านแม่
อ่าเรียบร้อย อ่าบ้านตัวเอง แล้วลูกชาย
ลูกชายก็คือว่าย่าเขาเอาไว้ เพราะว่า
ย่าเขาขอเอาไว้
จ้ะ
เป็นเป็นตัวแทนของพ่อ
จ้ะ
ที่เขาเสียลูกชายไปเอาหลานเอาไว้
ใช่ ๆแล้วก็ จ้ะ แล้ว แล้วทีนี้ก็
อ่า
ฉันก็ไม่อยากให้ แต่นี่ว่า ก็คือว่าสงสารคนแก่ เขาก็พูดด้วยร้องไห้ด้วย
อ่า
ฉันก็ เออ บอก เออ เขาบอกว่า เอาไว้ตักน้ำตักท่าให้ย่ากินเออ
อ่าเอาไปไป
ฉัน เออฉันก็เลย เออ จำใจให้ แล้วฉันก็
เขาก็เลยไปอยู่คุณย่า
จะไปอยู่กับย่า
ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่จำได้ไหม
ตอนนั้นตอนนั้นประมาณ แปด ขวบ
แล้ววันที่เขาเอาลูกมาคืนน่ะ
ก็เนี่ย พอ พอเขาประสบ ประสบอุบัติเหตุ คือว่าไปผ่าสมองที่สมองเขายุบไปเนี่ยค่ะ แล้วฟื้นขึ้นมาก็พูดไม่ได้
อืม
เอืออาไปเงี้ย แล้วพอเขาก็ดูสักพักหนึ่งอะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เขา เขาบอกว่า เขาก็อ้างว่า เขาไม่มีคนดูแล
อืม
เออ เขาก็มาเอามาให้แม่ แล้วแม่จะบอกว่าไม่เอาก็ไม่ได้ใช่ไหม
ส่งคืน
อืม
ก็ต้อง ต้องรับ
เราก็เหนื่อยจากลูก
เหนื่อยเหนื่อยค่ะ
เราเหนื่อยจากลูกเราเห็นลูกแล้วเราสงสารมากแล้วอยู่ๆปุ๊บ
จ้ะ ก็สงสาร
มีหลานมาอีกคน
ก็ก็ต้องเอา เพราะว่าพ่อเขาก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย แล้วแม่เขาก็มีแฟนใหม่ครอบครัวใหม่แล้วจะไปไหนอ่ะ
เอาแล้วแล้วทำไมภรรยาของลูกไม่มีเหรอทำไมเขาไม่เลี้ยงอ่ะ
ช่วยเหลือ เขาเขาก็ พอเขาตายแล้วทีนี้เขาก็ไปมีแฟนใหม่มีครอบครัวใหม่เขาก็มีลูกของเขา
เขาก็เลย
เขาก็เลยเอาเอามาส่ง
เอาหลานมา
เอาหลานมา
ให้
อ๋อ
เอามาให้เออแล้วเออแล้วเราก็เลี้ยงดูมาเนี่ยส่งเสียตั้งแต่แต่เขาก็อยู่กับเรามาตั้งแต่เล็กนะที่นี่พอเขาตายไปแล้วเนี่ยพอพ่อเขาตายอ่ะเขาก็ไปอยู่อุบลเพราะแม่เขาเป็นคนอุบล
ให้ โอ้โห อืม
แม่ของหลานเนี่ยเขาก็ไปอยู่อุบลมีครอบครัวใหม่แล้วก็ก็มีลูกใหม่แล้วก็เอาหลานมาคืนให้อืมเข้าปหนึ่ง
ครับ แล้วทุกวันนี้รายได้เกิดจากอะไรถึง
ก็เงินผู้สูงอายุก็เงินพิการเขา
เงินพิการเขาเท่าไหร่แปดร้อย
แปดร้อยของของฉันก็เจ็ดร้อยเขากิน
สูงอายุ คืออยากจะบอกว่าณตอนนี้ไม่มีอาชีพอะไรเลยที่จะได้เงินมานอกจากรอคนพิการ
ไม่มี ไม่มีค่ะ จ้า
กับผู้สูงอายุ
จ้า
แค่นั้นเองเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เอาแล้วแม่ของน้องผู้หญิงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยส่งไม่เคยส่ง
ไม่ส่งมาเลยเหรอ ไม่แล้วไม่บอกเขาเหรอว่าเฮ้ยทำไมไม่แบ่ง
ก็ก็บอกไงก็คือว่าเราให้น้องอันน่ะเขาชื่ออันอันทิสาเพราะว่าบอกว่าอันโทรไปหาแม่ที่ว่ามีตังให้กินขนมบ้างกินไปโรงเรียนหรือไหมเขาบอกไม่มีใช่
อืมอืม เอาแล้ว
บาง
หลานอายุสิบสองนี่เรียนหนังสือแล้วทำไงค่าขนมค่าอะไรทำไง
ก็ก็ย่าเนี่ยแหละค่ะให้ไปกินโรงเรียนโรงเรียน
เอาถ้าเกิดวันไหนไม่มีขึ้นมาทำไง
ก็ต้องมีบางทีถ้าบางทีก็ไปหาไปหาหน่อไม้แกงขายวิ่งขายตามหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
อ่า อื ม
บางทีทำให้เขาเสร็จแล้วก็ไปหาหน่อไม้
อืม
อืม
เอามาต้มไว้ก่อนหนึ่งวันแล้ววันรุ่งขึ้นค่อยแกงก็วิ่งขาย
เห็นได้ข่าวว่าไม่ค่อยยอมที่จะปริปากขอความช่วยเหลือจากใครอะไรคือแบบ
ไม่ไม่ไม่ก็คือว่าเขาก็มากันก็ถามฉันว่าต้องการอะไรมั่งเขาบอกบอกมาเลยไม่ต้องเกรงใจฉันก็เกรงใจบอกว่าอยากขอแพมเพิร์สขอแพมเพิร์ส
เพราะอะไร อืม เพื่อมาให้ลูกชายแค่นั้น
ใช่ใช่เพราะว่าแพมเพิร์สมันแพง
แล้วตอนเนี้ยสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นความดันตอนนี้กินยาความดันอยู่
ความดัน เหรอ
ค่ะเป็นความดันอย่างเดียว
แล้ว ถ้าเกิดว่าอนาคตหลานกับลูกแล้วใครจะดูแล
ก็ตรงนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้จะทำไงอ่ะ
อ่า
ท้อไหม
ก็ท้อบางทีก็บางทีก็ไปนั่งแอบร้องไห้คนเดียวที่ทำทำให้เขาติดแล้วอะ
อืม
ทำให้เขาติดแล้วป้อนข้าวติดแล้วก็เก็บล้างอะไรติดเรียบร้อยก็คือแอบไปนั่งร้องไห้
เพราะอะไรร้องไห้สงสารตัวเอง
ก็ เออสงสารตัวเองก็สงสารเขาเออแล้วก็สงสารหลานทำไมจะต้องมาเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย
ทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้ อืม
อืม
แล้ววันนี้ถ้าได้สตังค์แล้วเนี่ยขอจากทางรายการไปแล้วอยากจะไปทำอะไรอ่ะ
เขาก็ ก็อยากจะเอาไว้ให้หลานเรียน
ก็คือเป็นต้นทุนเป็นทุนการศึกษาให้หลานเรียน
จะเป็นต้นทุนให้หลานเรียนเพราะว่าเพราะว่าย่าก็ไม่มีรายได้อะไรแล้วอ่ะก็คือว่ามีหลานมันก็บอกว่าถ้าจบมสามแล้วมันก็อยากจะเรียนต่อไปเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีเราบอกว่าอะไรก็พูดกับหลานว่าเดี๋ยวน้อยอย่าเพิ่งพูดถึงตรงนี้เลยที่เรียนต่อเอาตรงมสามมันจบไปก่อนแล้วค่อยคุยกันใหม่
อืม อืม
อืม
เออ
เอาเป็นว่าทุกวันนี้ที่ทำเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือ
ลูก
สายเลือดของเรา
ค่ะลูกแล้วก็หลานค่ะแค่นี้ค่ะไม่ได้หวังเออ
หลาน เราไม่สามารถที่จะทิ้งอะไรไปได้
ใช่ใช่ไม่หวังอะไรมากแค่นี้ก็คือว่าอยากให้เขา
นะ ถึงแม้เราจะลำบาก
เออใช่ลำบากก็ยอมยอมค่ะยอมยอม
ถึงแม้เราจะเป็นอะไรเงี้ยยอม
เอาละครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณแม่ละอองไว้ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับ
แม่ละออง
ค่ะ
เอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะแม่
ค่ะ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  จ้ะ
มีหลายครอบครัวนะครับที่จะอ้างว่าไม่พร้อมไม่มีฐานะไม่มีอะไรที่จะเลี้ยงดูคือปฏิเสธไม่อยากเลี้ยงดูนะครับแต่คุณแม่ละอองคนนี้ครับไม่พร้อมทั้งฐานะไม่พร้อมทั้งสถานที่ไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นนะแต่เขาพร้อมเรื่องแค่จิตใจที่ดีของเขา เขาดูแลทั้งลูก และหลานทุกวันนี้จนกระทั่งส่งเสียเนี่ยให้หลานได้ได้เป็นคนดีแล้วก็เรียนดีๆ
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณละอองเนี่ยนะครับ อายุยังไม่เยอะขนาดนี้ผมว่าคุณละอองเนี่ย ก็น่าจะเลี้ยงทั้งคู่เนี่ยไปเรื่อยๆจะไม่มีปริปากขอความช่วยเหลือจากใครทั้งสิ้น และผมก็เชื่อว่า ทุกๆครอบครัว ควรจะได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีแล้วทุกครอบครัวไม่ควรจะมีใครถูกทอดทิ้งครับ
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉันขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยายจะขอเก็บเงินก้อนนี้ไว้ส่งให้หลานเรียนจนกว่าจะจบขอขอบคุณค่ะ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเราเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin ทีวี.